ที่ทำให้เห็นป่ะ
แอะก็กินให้โลก
เฮ้ยจะเอา
ไม่ต้องไปกวนเขา น้องจะนอนมาเร็วๆออกมา น้องจะนอนออกมาเร็วๆ ออกมา ให้น้องนอน
เสือจะนอนแห่
ไปออกมา
ไอ้บอกคอมเลย
ไปให้น้องนอนไป ให้น้องนอน ให้น้องนอน ไปเล่นนอก ไปเล่นนอก ให้น้องนอนไป ไหนกินยังไง กินยังไงปีโป้กินยังไง หาแม่ใหม่แม่ใหม่อยู่ไหนวะ แม่ใหม่อยู่ไหนวะ อร่อยไหม ป้อนหน่อยป้อนหน่อย ป้อนนู่นป้อนป้อนแม่ใหม่ป้อนแม่ใหม่ป้อนแม่ใหม่
บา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 
บอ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  เอา
เอากินให้หมด
กินให้หมดเลย กินให้หมดเลย อยากกินให้หมดเลยเสียดาย
ครับอ๋อมันกินไม่ได้
ไม่ไปไม่ไปน้องนอนน้องนอนไม่ไปน้องนอน น้องนอน ไม่ไปกวนน้องครับ น้องนอน น้องนอนอยู่ ไปดูแล้วกลับมานะ ไปแล้วไปดูน้องแล้ว ดูดิจะกลับมาไหม เรารอดูนะครับว่า กัปตันจะกลับมาหรือเปล่า กลับมาแล้วกลับมาแล้ว เร็วมาแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ไปดูกลับมาแล้วว่า น้องนอนเหรอ น้องนอนแล้ว อ๋อ ไปหาแม่กินน้ำกินน้ำกินน้ำกับแม่ไปแม่ป้อนน้ำให้กินเลย
อายก
ยกยกดีๆยกดีๆเร็ว ไม่เอาน้องนอนไม่ต้องไปกวนน้องเล่นเล่นอยู่
เดี๋ยวดูก่อน
ก็ดูแล้วไงเมื่อกี้เนี่ย จะดูทำไมหลายรอบ เดี๋ยวดูก่อนท่านวะ
เอาอีก
นะ กลับบ้านบอกทุกคนก่อน
ยังไม่บอกพ่อเลย
บอก
มากอดก่อน
ก่อน
อ้า หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน ไปบอกแม่ด้วยบอกแม่ด้วยบอกแม่ใหม่ แม่ไม่ใหม่อยู่โน่นไปกอดแม่ใหม่ด้วย ไปกอดแม่ใหม่ด้วย กอดไปกอดแม่ใหม่ก่อนกอดแม่ใหม่ก่อนเร็วๆกอดแม่ใหม่ก่อนเดี๋ยวกลับบ้านแล้วกอดแม่ใหม่ก่อน หอมแก้มด้วย
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งข้างนี้ยังไม่หอม
รักเปล่ารักเปล่า รักไหมรักไหม
แอลลั่นปัดเห็นเบิ้งแนวแอลลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเร็ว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 
บ๊ายบาย
อยากกลับบ้านแล้ว
เด็กอยากกลับบ้านแล้วนะครับ แท็กแท็กแท็ก
ก่อน
แม่ไก่อยู่ไหนแม่ไก่ ยันนวลอ่ะ ปูพัดอ่ะปูพัด พ่อปอนพ่อปอน ย่าน้อยย่าน้อย แม่บุ๋มแม่บุ๋ม แม่บุ๋ม
อยู่ไหน
บ๊ายบาย
ตายก่อน
บ๊ายบาย
ด้วยตาหวานก่อน